เบี้ยแก้หลวงพ่อคล้อยวัดภูเขาทองจังหวัดพัทลุงนะครับ หลวงพ่อคล้อยนะฮะได้รับการยอมยอมรับจากชาวไทยและชาวต่างประเทศว่านะเป็นพระเกจิสายใต้ที่มีวิชาคมแก่กล้าและเข้มขลัง เป็นพระอาวุโสรูปหนึ่งในสายเขาอ้อตักกศิลาทางไสยเวทของเมืองไทยนะครับ นี่ วันนี้มีเบี้ยแก้ของ หลวงพ่อคล้อยวัดภูเขาทองนะมาแบ่งปันนะทั้งหมด ห้า อันด้วยกันนะห้าตัวด้วยกันนะครับ สรรพคุณเบี้ยแก้เนี่ยนะ สร้างขึ้นเพื่อป้องกันการถูกกระทำย่ำยีนะครับป้องกันคุณไสยนะสิ่งลี้ลับ ป้องกันภูตผีปีศาจเข้าใกล้นะครับ ป้องกันยาพิษยาสั่งนะการ ป้องกันการทำเสน่ห์ยาแฝดลมเพลลมพัดเจ็บไข้ได้ป่วยนะแล้วเบี้ยแก้ เนี่ยเป็นสายของสายเขาอ้อนะซึ่งสายเขาอ้อเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับ เป็นที่สุดนะครับ อ่าอันนี้เป็นเบี้ยแก้ของ หลวงพ่อคล้อยนะอุดด้วย ตะกั่วนะครับตะกั่วแผ่นจานด้านล่างนะฮะ จานมือทุกแผ่นตอกโค้ดนะว่าตอกโค้ดอโนโมนะครับอโนโม เบี้ยแก้หลวงพ่อคล้อย นะ <coughs> เนี่ยถ้า ตอนเขย่าเนี่ยจะเหมือนมีทรายวิ่งนะเหมือนเสียงทรายแซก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 นะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า นะจะมี ทรายวิ่งอยู่ด้านใน ข้างบนเป็น หอยนะครับ อุด เลี่ยมนะแนะนำเลี่ยมคล้องกับถ้าไม่คล้องคอก็คล้องพวงกุญแจคล้องอะไรเพราะว่าของ เอ่อเป็นเครื่องรางนะครับพอเป็นเครื่องราง เป็นเครื่องรางเนี่ยเราสามารถห้อยต่ำได้นะครับห้อยต่ำได้ หรือใครเป็น เซียนก็ห้อยกล้องนะแนะนำเลี่ยมนะห้อยกล้องติดตัวไว้นะไว้ เผื่อมีโอกาสได้ไปตั้งถิ่นนะครับติดไว้ เบี้ยแก้นะป้องกัน ภัยยันตรายนะครับ ได้เป็นสายของสายเขาอ้อนะสายเหนียวด้วยในตัวนะครับ ได้มาทั้งหมด จริงๆได้มา เจ็ดแปดตัวนะครับแต่ว่าบางตัวเนี่ยชำรุดนะครับ ก็เลยคัดมาแล้วนะเหลือห้าตัวนะครับ จานมือของหลวงพ่อทุกอันนะครับหลวงพ่อคล้อยนะ ใครสนใจนะครับก็ เอาตัวละ อยากจะได้ตัวละพันไม่เอานะเอาตัวละเจ็ดร้อยแล้วกันไม่ต้องถึงพันหนึ่งนะเอาแค่เจ็ดร้อยเนี่ยเจ็ดร้อยบาท นะคัดมาให้แล้วสภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวละเจ็ดร้อยบาท นะใครจะฝากเลี่ยมก็บวกอีกหนึ่งร้อยบาทแล้วกันนะเบี้ยแก้นะครับ สายเบี้ยแก้ เบี้ยแก้สายเข่าอ้อนะครับต้องเรียกว่าเบี้ยแก้สายเข่าอ้อนะใครสนใจก็ ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทับพ่วงนะเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับรุ่นนี้จะสร้างไม่เยอะนะรู้สึกว่าสร้าง ไม่เท่าไหร่นะไม่มีไม่มากนะครับไม่ค่อยมีหมุนเวียนนะฮะใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ